เออเออเออ
นางซ้อมมืออยู่กำลังให้เฉลี่ยกันชิมอยู่
เออเออจริงๆแซมเรามีเคยถึงจุดอิ่มตัวกับวงการหรือยังแบบเล่นละครอย่างเดียวทำแต่ละครทำอีเวนต์ปกติเหมือนเป็น routine อะไรเงี้ยมีเบื่อเบื่อบ้างไหม
ไม่ขนาดนั้นนะไม่ยังคือเราอะโชคดีที่เราก็ยังคือเราอะทำงานเรื่อยๆทำละครถ่ายแต่ละครมาก็จริงแต่ว่าแต่ละเรื่องแต่ละแบบ
อืม อืม
character อะมันก็ต่างกัน
ไม่เหมือนกัน
ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ยังตื่นเต้นในทุกๆการทำงานอะไรที่มันใหม่ๆอย่างเล่นหนังหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เวลาไปกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อให้เป็นละครเราก็ยังตื่นเต้นว่าแบบเอ้ยวันนี้เราจะเป็นอะไรเราจะเป็นใครเออมันก็ดีนะมันก็เป็นอะไรที่แบบ
อ่า อืม เป็นคนใหม่ละ เออ
ไม่ซ้ำกันในชีวิตขนาดนั้นน่ะอืม
เออ เออ อย่างตอนนี้งานละครเองก็บอกว่าถ่ายอยู่สองเรื่องที่มันดันมาจากช่วงโควิดใช่ไหม
ใช่จริงๆอ่ะเพลิงปริศนา fitting ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้ว
เออ
แล้วก็เพิ่งจะเปิดแล้วก็เปิดได้นิดเดียวหนูยังไม่ได้ไปถ่ายเลยอ่ะก็ติดโควิดแล้วอ่ะ
เออ เออ
แล้วมาได้อัดจริงๆก็คือหลังโควิดท้งสองเรื่องเลยอย่างทะเลลวงก็
เอัอ
ถ่ายไปได้แบบ2-3คิวก่อนโควิดแล้วก็หยุดยาวแล้วตอนนี้ก็คือมาอัดกัน7
อืม เออ
วัน
เออแต่ว่าตอนนี้ก็คืองานละครล้วนๆเลย7 วัน
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเดินสาย
เออ ด้วยอืมหนังอีก
หนังอีก
มันรู้สึกแบบมันเหนื่อยไหมหรือมันกระทบกับคิวงานแค่ไหนคะที่แบบงานมันมากองอยู่ช่วงเดียวกันหมดเลยอะไรเงี้ย
ถามว่าเหนื่อยไหมก็มีบ้างแหละด้วยแบบเราก็พักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืมอืม
เราก็สนุกอ่ะมันก็สนุกดีมันเราก็อยู่บ้านมาหลายเดือนแล้ว
ทำงานเถอะ
<laughs> ทำงานเถอะค่ะก็ดีก็ดีแล้วก็
เออเออ
เราก็ยังสนุกเราก็เนี่ยได้มาเจอพี่ๆได้มาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็ได้เห็นผลงานของตัวเองด้วยซึ่งแบบเราก็รอมานาน
เออ เอออย่างละครที่มันกองกองมาแบบดันคิวเราอะไรเงี้ยกับละครเรื่องอื่นที่เขาจะติดต่อมามันกระทบไหมคะแซม
อืม เออกระทบไหมจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้กระทบขนาดนั้นนะเพราะว่าไม่ได้กระทบเรา
อืม
<laughs> กระทบผู้จัดการ <laughs> จัดต้องจัดคิวไว้ได้แต่จริงๆแล้วไม่หรอกคือจริงๆแล้วทางช่องก็คือรู้ว่าตอนนี้เราติดคิวอะไรยังไงใดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ปวดหัวจัดคิวยังไงดีวะ เออ อ่าฮะ เออก็พยายามจัดแจงคิวให้มันดีที่สุดอะเนาะ
ใช่จริงๆทุกอย่างมันจัดการได้หมดแหละอืม
เออเออเออมีคิดจริงจังอยากจะทำเป็นแบบหน้าร้านเป็นร้านขนมร้านแบบคาเฟ่อะไรให้คุณแม่เลยไหม
อุ้ยยังไม่ขนาดนั้นถ้าคาเฟ่เนี่ยอาจจะจริงๆอาใจอยากคือเป็นคนชอบกินกาแฟด้วยอะไรเงี้ยค่ะถ้าเปิดคาเฟ่จริงๆตัวหนูเองก็คงจะต้องไปเรียนทำกาแฟด้วย
เออ เออเออ
แล้วค่อยแล้วก็เอาขนมของแม่เอาแบบ product ต่างๆของแม่มาลงใช่ใช่แต่คงอีกสักพักใหญ่ๆเลยอ่ะ
อืมอืม มาลง เออ เออแต่ว่าก็มีแผนเหมือนกันก็เป็นแผนในหัวเราว่าเออถ้าวันหนึ่งมีคาเฟ่ก็โอเค
เรียกว่าเป็นความฝันละกันเลยไม่ได้ถึงกับว่าวางแผนที่จะทำเร็วๆนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากมี
เออ จะต้องทำ อืม อืมอืม
อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นธุรกิจจ๋าขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
คือทุกอย่างมันเริ่มจากความชอบก่อนแล้วเราจะอยู่กับอันนั้นได้นานๆอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบแล้วก็อยากจะมีสักร้านหนึ่งอาจจะแบบต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม อืมอืม เออจริงๆทำไมถึงไปต่างจังหวัดนะคะแซมไม่ทำกรุงเทพเพราะอะไร
คือกรุงเทพมันก็เยอะมากด้วยเนาะแล้ว
อ่ามันเกลื่อนเนาะ
ก็ เออเราอยากให้ร้านของเราอะคือเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายอะเราสบายกับทั้งอากาศกับบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์คือกรุงเทพมันต้อง
อืมอืม อ่า
เร็วหน่อยอะต้องเร็วต้องแบบหรือคนเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็นิดนึง
อืมอืม อืม เออ มีแบบไปดูที่ต่างจังหวัดเห็นแล้วแบบทำเลเหมาะจังเลยอยากทำจังหวัดไหนอะไรเงี้ยมีเล็งๆไว้ไหม
ยังเลยค่ะยังเลย
เออ มีจังหวัดในฝันไหมที่แบบว่า จังหวัดนี้ถ้าได้มาเปิดร้านคาเฟ่เราก็ดี
จังหวัดอะไรก็ได้แต่ว่าอยากได้ที่มีภูเขาอะ
อ๋อแต่ว่าเป็นโซนนั้นโซนเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่ใช่ จะเขาใหญ่หรือจะเหนือหรือจะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวคือเป็นคนชอบภูเขารู้สึกว่า
เออ อืม
อากาศมันอยู่ได้นานอ่ะ
อ่าอ่า
เออมันสบายอยู่แล้วรู้สึกสบายตัวสบายใจอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ แสดงว่าแซมก็มีคิดว่าแบบถ้าบั้นปลายอายุเยอะๆก็อยากจะไปอยู่ใช้ชีวิตต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็มีบ้างนะมีแวบขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหุยอันนั้นมันคงอีกไกลอ่ะ
เออ เออ
คงต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะแบบว่าได้อยู่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่รีบ
ไม่รีบไม่รีบค่ะทำงานก่อน
เออ แต่ว่าวัยเกษียณเป็นความฝันวัยเกษียณของเรา
ใช่คือตอนเนี้ยเรามีกำลังที่เราจะทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราก็อยากจะรีบอัดอัดอัดทำ
อืม อ่าฮะ
ให้มันถึงแบบ จุดอิ่มตัวมั้งไม่รู้ดีแต่ว่าจุดเนี้ยมันไม่สามารถบอกได้หรอกว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่ใช่ใช่ก็ค่อยๆเก็บอะค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามเวลาแหละเออสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้จบอย่างที่เรา
เออ อืมอืมเมื่อไหร่ เออ อืม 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 คิด
คิดไว้ก็ได้เราอาจจะไป
อืม
happy กับจุดอื่นก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูว่าความคิดของแต่ละปีของทุกคนอะมันคงเปลี่ยนไปมีโอกาสเปลี่ยนไปได้เรื่อยใช่
เออ เออ เรื่อยๆ เออ
ติดตามข่าวบันเทิงที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ